ผู้ชมที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผม เอส จากรายการ Asaki caster Tv นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ พร้อมแจก Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เองนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาเพิ่มมานะครับไม่มีนะครับ นอกจากจะแก้บั๊กนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเซิร์ฟหรือเรียมกับเพื่อนนะครับ โดยใช้ สามจี สี่จี นะครับ ได้นะครับ ก็ขออัปเดตให้สำหรับคนที่ไม่มี Wi-Fi มา มานะครับ ก็ของผมทำให้คุณผู้ชมดูไม่ได้เนาะ เพราะว่าผมนะครับใช้ Wi-Fi นะครับ ก็นะครับ อัปเดตก็มีแค่นี้นะครับ อัปเดต ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ใครอยากได้ก็ลิงก์อยู่ใต้ description หรือในคำอธิบายเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ ให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับผม
Yeah.